ครับก็ ออกจาก ที่ว่าการอำเภอนครชัยศรีแล้วนะมาซื้อกับข้าวตลาดท่านาแล้ว ก็ออกมาแล้ว เนี่ยครับข้างหน้านี่ฮะเป็นตลาดท่านาสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ คือถนนมันจะมาตรงนี้แต่ว่ามันมาไม่ได้เพราะมันเป็นตลาดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เขาก็เลยต้องอันนี้ไป ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นสพอนครชัยศรี ตลาดท่านา ตรงหัวมุมนี่จะมีร้านขายนั่นอร่อยนะบัวลอย อร่อย ตลาดท่านา ดีซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้วก็ดีกลับบ้าน เดินทางกลับบ้าน ซ้ายมือก็จะเป็นการไฟฟ้า นะครับซ้ายมือนี่จะเป็นการไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ของนครชัยศรีนะ ก็เขตรับผิดชอบก็นครปฐมนครชัยศรีพุทธมณฑล แถวบางเลนอะไรเนี่ย เส้นนี้ก็ขยายไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่เล็กพื้นที่จำกัด ไฟเขียว นี่เป็น แอล ซี Broker เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น มุ่งตรงไปโน่นเนี่ย ไปอำเภอพุทธมณฑลเนี่ยเส้นนี้เมื่อก่อนนี่เป็น สองเลนแบบสวนกันนะนะ เป็นถนนสองเลนสวนกัน พอขยับขยายเป็นไปกลับไปสองเลนกลับสองเลนก็ดูแบบ อันนี้ขึ้นเขาก็ยกถนนขึ้นนะนะยิงตรงมาจากนู่นนะฮะจากอำเภอพุทธมณฑลมานครชัยศรีระยะทางก็ เกือบเกือบประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะ ยี่สิบหรือสามสิบกิโลประมาณนี้ฮะ จากอำเภอนครชัยศรีไปอำเภอพุทธมณฑลนะประมาณนี้ฮะ ก็คือเป็นถนนตรงอย่างนี้แหละครับตรงไปอาจจะมีโค้งบ้าง นะฮะมีโค้งบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าตรงแบบนี้นะฮะก็จะมีโค้งไปบ้างแต่ก็ วิ่งวิ่งได้สบายครับคือวิ่งได้สบาย แบบไม่มีไฟแดงอ่ะถนนเส้นนี้ไม่มีไฟแดงมีก็จะมีตรง ตลาดเอื้ออาทร ไฟแดงเอื้ออาทร แล้วก็หลุดจากตลาดไฟแดงเอื้ออาทรก็จะเป็น ไฟแดงตรง อะไรแถวโรงพยาบาลพุทธก่อนถึงโรงพยาบาลพุทธแล้วก็ไปไฟแดงอีกทีนึงก็ลงไฟแดงแยกแมคโครนั่นครับแล้วนั่นไฟแดง ก็เป็นถนนตรงกันนะฮะวิ่งสบายสบาย ครับ นี่บ้านพี่ต่อย เกษียณข้าราชการเป็นข้าราชการเกษียณแล้วอยู่ประตูน้ำพระพิมลเกษียณแล้ว เป็นข้าราชการ งิ้วลายลานตากฟ้าเขาบอกให้เลี้ยวซ้าย ตรงไฟแดงนี่แหละครับ อันนี้ก็เรียกว่าไฟแดง ไฟแดงตรงวัดงิ้วลาย สะพานข้ามทางรถไฟ วัดงิ้วลายสะพานนี้นะครับข้ามทางรถไฟวัดงิ้วลาย ข้ามทางรถไฟวัดงิ้วลาย ข้ามทางรถไฟวัดงิ้วลาย อันนี้ก็เป็นสะพานวิ่งเลียบทางรถไฟ เป็นถนนวิ่งเลียบทางรถไฟ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ อันนี้เขาซื้อเพิ่ม ซื้อที่เพิ่มนะขยายไปเรื่อยตรงนี้เนาะ นี่เป็นข้างหลังของหมู่บ้านพฤกษาแปดนะ ข้างหลังหมู่บ้านพฤกษาแปด เส้นข้างหลังหมู่บ้านพฤกษาแปด เส้นนี้เขาจะยกสูงกว่าถนนขึ้นมา ช่างไก่งิ้วลายอ๋อนี่ก็ขยายอันนี้ออกมา ขยายโรงงานออกมา ขยายโรงงาน ข้างหน้าก็จะเป็น โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาพระพิมลอยู่ซ้ายมือนี่ฮะโครงการที่สิบเอ็ด โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาพระพิมลที่สิบเอ็ด เมื่อก่อนผู้แรงงานก็เคยมาทำงานที่นี่พี่แปะให้มาทำก็ทำอยู่ประมาณได้ปี ปีหรือสองปีนี่